นี่จริงจะลงอีกแล้วอีวะมึงลงจริงมันหลายรอบแล้วนะมึงเร็วเร็วลงดิจริงจะลงแล้วเนี่ย เร็วอีวะเมื่อไหร่จะลงวะร่อนเอวดีมึงก็ร่อนเอวสิ
ลงแล้ว ลงแล้ว
อะไรอ่ะนี่จินแกโกงปะเนี่ย
เออ แกอะเข้าห้องหลายรอบแล้วเนี่ยโกงปะเนี่ยใส่แม่เหล็กปะหรืออะไรยังไง
โกงอะไรยะ นี่ มันต้องทำอย่างนี้จ้ะ
ร่อนร่อนเอวร่อนเอวร่อนเอว
โอ้ยช้าๆหน่อยสิวะ
สวัสดีครับ ที่ผมมาเนี่ยพอได้รับการร้องเรียนจากปาร์ตี้ของพวกคุณเนี่ย
คุณตำรวจคะฉันต้องขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวฉันจะรีบไปปิดเพลงเดี๋ยวนี้เลยละค่ะ
หยุด นี่คุณตำรวจคะ ถ้าปิดเพลงก็ไม่สนุกสิคะ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่มันจะไปสนุกไงคะ
กรุณาอยู่ในความสงบด้วยครับ ถ้าไม่อยากโดนจับ
จับไปเลยค่ะอีนี่มันเป็นนางตัวแสบนางตัวร้ายค่ะจับมันไปฟาดก้นซะให้เข็ดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าจะจับเนี่ย คุณตำรวจต้องโชว์ปืนก่อนนะคะ
โชว์เลยโชว์เลยโชว์เลยโชว์
ผมเป็นตำรวจนะ ถ้าไม่อยากมีปัญหาอยู่ในความสงบด้วย
แต่อีนี่มันร่านค่ะจับมันไปเลยค่ะจับมันฟาดก้นเลยค่ะ
หยุดก่อนพวกแก เดี๋ยวคุณตำรวจเขาก็โมโหหรอก
แต่เราจ้างมาเพื่อการนี้ไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ค่ะ ไหนๆคุณก็มาแล้วอะมาสนุกกับฉันหน่อยสิ ไปค่ะ
หยุดหยุดหยุดก่อนพวกแกหยุด
นี่จะหยุดทำไมเลยวะฉันกำลังสนุกอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ
แรงอีกแม่แรงอีกโอ้ยเข้าไปแล้ว
เออสวัสดีครับ นี่ไม่ได้จ้างผมคนเดียวเหรอครับแล้วทำไม แต่งตัวเหมือนกันอีก
งั้น งั้นก็แสดงว่านาย
ใช่ครับ ผมเป็นตำรวจตัวจริง
โอ้ยงั้นเราก็จะโดนจับแล้วเนี่ย
ใจเย็นครับผมไม่ได้มาจับพวกคุณหรอก คุณตามผมมา
ตามไปสิ ตามไป อุ้ยมันก็หมดสนุกแล้วดิ
เออแล้วนี่จ้างผมมาทำไมครับ
โอ๊ยแบบแกอะอ้วนก็อ้วนเตี้ยก็เตี้ยไปกลับไปเลยไป
เฮ้ยคุณพูดอะไรของคุณเนี่ยผมลีลาดีนะเนี่ยเนี่ย
โอ้ย วันหลังละกันอยากโดนจับยังไงนั่นตำรวจตัวจริงนะเว้ยกลับได้แล้วไป
เออ ไปก็ได้ครับแต่คราวหน้าถ้ามีงานอะไรติดต่อมาได้นะครับ พร้อมเสมอ
เออ
แก ยายจีมันจะเป็นไรไหมอะไปดูมันหน่อยไหม
ฉันว่าดูสถานการณ์กันดีกว่าแก
เออคุณตำรวจคะ คือฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ฉันเข้าใจผิดนิดหน่อยอะแต่ว่าถ้าคุณตำรวจจะจับเนี่ย จับแค่ฉันคนเดียวนะคะ อย่าจับเพื่อนฉันเลยนะ
ใจเย็นครับ ผมไม่ได้จับใครทั้งนั้นอ่ะ แล้วที่ผมเรียกคุณมาเนี่ย ผมไม่ได้จะเอาผิดด้วย
ฮะ
คือ เอาตรงๆนะครับ ผมอยากจะชวนคุณเดทอะ ว่าผมเห็นว่าคุณเป็นคนตลกแล้วสดใสมากเลยอะ คุณสนใจอยากจะเดทกับผมไหมครับ
ฉันเนี่ยนะ ค่ะ ถ้างั้นเรากลับขึ้นไปกันไหม
ก็ดีเหมือนกันครับ ผมเลิกงานพอดี
เย้
นี่ ฉันพาแฟนใหม่มาเต้นด้วยแหละ
อะไรยังไงทำไมไวขนาดนี้ ใช่ค่ะเรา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  อย่าเปิดเพลงสิ